ช้อปของไทยใช้ของดี ชวนช็อปสนุกสุดคุ้มกับสินค้า OTOP คุณภาพกว่าพันรายการลุ้นรับของรางวัลและส่วนลดมากมาย เริ่ม สาม กันยายนนี้ที่ โอท็อปสมาร์ท ดอท คอม จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ประเทศไทยตกอยู่ภายใต้วิกฤตครั้งใหญ่ ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและธุรกิจทุกระดับ วิถีชีวิตและพฤติกรรมของผู้คนเปลี่ยนไป หันมาซื้อสินค้าและบริการผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น กลายเป็นความคุ้นชินหรือวิถีใหม่ในยุค New Normal จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับผู้ประกอบการชุมชน ต้องพร้อมรับปรับตัว เปลี่ยนแปลง ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ประกอบการชุมชน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก โดยเฉพาะผู้ประกอบการ OTOP ที่ได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยว และไม่สามารถจำหน่ายสินค้าในช่องทางปกติได้ เพื่อช่วยพัฒนาผู้ประกอบการและผลักดันสินค้า OTOP สู่ช่องทางการค้าออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการเปิดร้านค้าออนไลน์ การถ่ายภาพสินค้าการนำเสนอเรื่องราวที่โดนใจ และการตลาดออนไลน์ เพิ่มยอดขายให้สุดปัง จึงได้ดำเนินโครงการบ่มเพาะเชิงปฏิบัติการ พัฒนาผู้ประกอบการ OTOP และสร้างชุมชนออนไลน์ต้นแบบในทุกภูมิภาค นับเป็นความสำเร็จของโครงการที่ช่วยพัฒนาผู้ประกอบการ OTOP กว่า ห้าร้อย รายทั่วประเทศ ให้สามารถเพิ่มช่องทางตลาด สร้างโอกาส สร้างอาชีพและรายได้เพิ่มให้กับชุมชน
เราเป็นเกษตรกรนะคะ ผลผลิตเราที่ออกมาเนี่ยคือพ่อค้าคนกลางจะเป็นคนกำหนดราคาเองทั้งหมดเลยช่วงที่มังคุดสุกเยอะเนี่ยขาดแรงงานเก็บและมังคุดก็ร่วงหล่นส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะทิ้งไปพอมังคุดเริ่มฝนชุกใช่ไหมคะปัญหาคือ เนื้อแก้วยางไหลเยอะมังคุดจะเกิดการด้อยคุณภาพ เราต้องคิดใหม่ทำยังไงจะต้องให้ยั่งยืนและเราต้องเป็นผู้กำหนดราคาผลิตภัณฑ์ของเราเองได้ใช่ไหมคะก็เลยว่าเอาผลผลิต จากสวนเราเนี่ยค่ะมาเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปแล้วก็เพิ่มความหลากหลายในผลิตภัณฑ์เข้าไปตอนนี้เราขายในเพจเราโชคดีที่เราได้เข้าโครงการกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอาจารย์ก็ให้ความรู้เราในการทำออนไลน์ตอนนี้ก็คนติดตามเยอะขึ้น
ของเราเมื่อก่อนก็จะได้กรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปศึกษาดูงานแม่บ้านกลุ่มอบตอบจต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เป็นกลุ่มลูกค้าหลากหลาย อย่างออนไลน์นี้เป็นตลาดที่เพิ่มโดยเราไม่รู้ตัวอย่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเข้ามาช่วยสอนในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์ที่อาจารย์มาสอนเนี่ยก็คือกลุ่มเป้าหมายเราชัดเจน ถ้าโซเชียลมันเข้าถึงมากกว่าเราไปออกงาน เช่นเราจี้ไปในเพจ Facebook ของเราหรือว่า ไลน์ Official อะไรเงี้ยก็คือซื้อแน่นอนเขาก็สั่งตรงเราเราก็เพิ่มยอดขายได้ได้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ
สำหรับกลุ่มเรานะคะที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทางกรมเนี่ยได้ได้ส่ง ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเราในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดตัวที่เราก็ยังไม่รู้นี่อย่างเช่นเรื่องของ การวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับการตลาดใน Facebook ของเราเราจะได้วิเคราะห์ว่าใครที่ต้องการนะใครที่เราจะต้องพัฒนาแพคเกจจิ้งเพื่อสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ
เราก็เริ่มมีการพัฒนามาขายออนไลน์ค่ะ โดยการให้ความรู้ผู้บริโภคทางเว็บไซต์ แล้วก็มีการขายทาง ไลน์ แอด หรือว่า Facebook ของเราด้วย หลังจากที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ เข้ามาแนะนำให้เราทำตลาดออนไลน์ค่ะ จะเป็นการเปิดกว้างตลาดของเราทำให้ จากเดิมที่ไม่มีใครรู้จักเราอะค่ะ ได้รู้จักเรามากขึ้น สินค้าของเราสามารถขยายไปไปจำหน่ายในต่างประเทศได้ค่ะ
นอกจากการพัฒนาผู้ประกอบการแล้ว ยังผนึกกำลังร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรชั้นนำส่งเสริมการขายและจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษกระตุ้นการค้าออนไลน์ ให้กับผลิตภัณฑ์ OTOP ที่มีคุณภาพจากทั่วไทย ภายใต้แคมเปญช็อปของไทยใช้ของดี ชวนช็อปสนุกสุดคุ้มกับสินค้า OTOP คุณภาพกว่าพันรายการช็อปดีมีรางวัลที่ โอท็อปสมาร์ท ดอท คอม กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พร้อมเคียงข้างสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
สร้างเครือข่ายเชื่อมโยงการตลาดสู่การค้าออนไลน์ในครั้งนี้ วิถีชีวิตพฤติกรรมของผู้คนเนี่ยก็เปลี่ยนไปก็หันมาซื้อสินค้าแล้วก็ใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น จนกลายเป็นความคุ้นชิน จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินต่อไปได้ ผู้ประกอบการชุมชนเองก็จึงจะต้องรองรับกับการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไป กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองเนี่ยก็เลยช่วยได้พัฒนาผู้ประกอบการชุมชน แล้วก็เครือข่ายชุมชน ให้สามารถจำหน่ายสินค้าชุมชน สินค้า OTOP ที่มีอยู่ทั่วทุกภาคในประเทศไทย สามารถขายขายสินค้าผ่านทั้ง สิบ หน่วยงานพันธมิตรที่ร่วมผนึกกำลังกันช่วยส่งเสริม แล้วก็จัดโปรโมชั่นพิเศษ ช่วยกระตุ้นการค้าออนไลน์ให้กับผลิตภัณฑ์ OTOP ที่มีคุณภาพ จากผู้ประกอบการชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ ให้มาขายของบนเว็บไซต์ โอท็อปสมาร์ท ดอท คอม ภายใต้แคมเปญ ช็อปของไทยใช้ของดี ด้วยการมอบสิทธิพิเศษให้ทั้งร้านค้าและผู้บริโภค ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดีจากแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีชื่อเสียง อย่าง Lazada Shopee LazDa, Shopee นะคะ ซึ่งสนับสนุนคูปองส่วนลดสินค้า ค่าขนส่ง และช่วยโปรโมทร้านค้าให้เป็นที่รู้จัก นอกจากนี้ก็ยังได้รับความร่วมมือจากผู้ให้บริการ รับ ส่งสินค้า รวมทั้งสถาบันการเงินที่มาร่วมมอบสินเชื่ออัตราพิเศษสำหรับร้านค้าออนไลน์ ที่ต้องการต่อยอดธุรกิจอีกด้วย ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกันช่วยอุดหนุนสินค้าชุมชนของคนไทยกันให้มากๆ และที่และดีพิเศษสุดก็คือในช่วงระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กันยายนนี้ ยังได้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่าแสนบาทนะคะ สุดท้ายนี้กรมพัฒนาธุรกิจการค้ามีความยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาและสร้างโอกาสทางการค้าออนไลน์ ให้กับผู้ประกอบการ OTOP ของไทย ให้สามารถปรับตัวและยืนหยัดอยู่ได้ในยุค New Normal นี้นะคะ และก็คาดหวังว่าแคมเปญช้อปของไทยใช้ของดีบนช่องทางออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอท็อปสมาร์ท ดอท คอม ที่จัดขึ้น จะสามารถทำให้คนไทยด้วยกันเนี่ย ได้ใช้สินค้า OTOP ที่ดีมีคุณภาพ และยังช่วยสร้างรายได้เพิ่มให้กับผู้ประกอบการชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดในครั้งนี้ ให้สามารถก้าวผ่านไปได้ แล้วก็อยู่ต่อได้อยู่ต่อไปได้ เรามาช่วยกันผ่านวิกฤต
กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ผนึกกำลัง สิบ หน่วยงานพันธมิตร ชวนช็อปของไทย ใช้ของดี สินค้า OTOP คุณภาพกว่าพันรายการช็อปดีมีรางวัล เริ่ม สาม กันยายนนี้ที่ โอท็อปสมาร์ท ดอท คอม จัดโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์